ลิซ่าเปิดตัวหูฟังรุ่นใหม่ Ultra Open Earbuds ณ Pop-Up Boutique Los Angeles เรียกว่าช่วงนี้มีข่าวให้แฟนๆ ได้หวีดกันรัวๆเลยค่ะ เมื่อน้องลิซ่าไอคอนระดับโลกปรากฏตัวสุดเซอร์ไพรส์ในงานเปิดตัว Pop-Up Boutique เพื่อโปรโมทหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุด Ultra Open Earbuds จากแบรนด์หูฟังชื่อดัง Bose แบรนด์ผู้นำด้านเทคโนโลยีเสียงระดับโลก ณ ใจกลางนครลอสแองเจลิส เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งงานนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าแฟนคลับ และสื่อมวลชนที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งน้องลิซ่าปรากฏตัวในลุคสุดชิคสวมชุดสีดำเรียบหรูที่เข้ากับบรรยากาศโมเดิร์นของร้าน พร้อมหูฟัง Ultra Open Earbuds สีพิเศษที่ออกแบบมาอย่างลงตัวกับสไตล์ของน้องลิซ่า โดยในงานน้องลิซ่าได้เดินร่วมชมร้าน พร้อมถ่ายภาพกับแฟนๆ และสาธิตวิธีใช้งานหูฟังด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิด และยังได้ทดลองสินค้า พูดคุยกับแขกผู้มีเกียรติ และถ่ายภาพร่วมกับแฟนๆ อย่างเป็นกันเองด้วยค่ะ โดย Pop-Up Boutique แห่งนี้ ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่สำหรับทดลองเทคโนโลยีเสียงแบบเปิดหู ที่ให้ความปลอดภัยและสบาย แม้ใช้งานเป็นเวลานาน ซึ่งน้องลิซ่าได้มีส่วนร่วมในการออกแบบประสบการณ์ภายในร้านด้วย และน้องลิซ่ายังเผยในงานว่าเธอชอบฟังเพลงขณะเดินเล่นหรือออกกำลังกาย และหูฟังรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์มาก เพราะสามารถฟังเพลงโปรด ได้พร้อมกับรู้ตัวตลอดเวลาว่าเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัวค่ะ โดย BosexLisa Ultra Open Earbuds คือหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Open Audio ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถฟังเพลงได้อย่างเต็มอรรถรส โดยไม่ปิดกั้นเสียงรอบข้าง เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของผู้คนในเมืองใหญ่ ที่ต้องการทั้งความปลอดภัย และคุณภาพเสียงระดับพรีเมียม และการเปิด Pop-Up Boutique ในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เปิดให้ทดลองสินค้ารุ่นใหม่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนจุดยืนของแบรนด์ที่ต้องการเชื่อมโยงเทคโนโลยีเข้ากับศิลปะ และไลฟ์สไตล์ โดยมีน้องลิซ่าเป็นตัวแทนที่ถ่ายทอดคุณค่าดังกล่าวได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ และการร่วมงานกับ Bose ของน้องลิซ่าในครั้งนี้ก็ยิ่งตอกย้ำบทบาทของน้องลิซ่าในฐานะ brand ambassador ระดับโลก ที่สามารถเชื่อมโยงโลกของแฟชั่น เทคโนโลยี และดนตรีได้อย่างลงตัวค่ะ และนอกจากนี้น้องลิซ่ายังช่วยโปรโมทอาหารไทย ส่งรถ food truck ข้าวเหนียวมะม่วง ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าร้าน Pop-Up Boutique ได้กลายเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน โดยเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากของหวานโปรดของน้องลิซ่า ซึ่งเธอมักพูดอยู่บ่อยครั้งในการให้สัมภาษณ์ และเพื่อเป็นการช่วยโปรโมทอาหารไทย น้องลิซ่าจึง request ข้าวเหนียวมะม่วง มาเสิร์ฟให้กับแฟนๆ ที่เข้าร่วมงานถึงที่ ซึ่งก็สร้างความประทับใจและรอยยิ้มให้กับแฟนคลับที่มาต่อแถวรอชิมกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ